สวัสดีครับ FC อายุครับผม วันนี้ผมมีรถ Eco Car ราคาถูกๆ ทรงสปอร์ตซีดานประวัติดีๆ ใช้งานมาน้อย มีประกันชั้นหนึ่งยาวยันปลายปี 67 นะครับ เข้าศูนย์ตลอดมือเดียวป้ายแดงออกห้าง ไม่เคยติดแก๊ส 1 คันมานำเสนอนะครับผมสำหรับ Eco Car ประหยัดน้ำมัน ดีไซน์ทรงสปอร์ตซีดานนะครับผม กับแบรนด์จากนิสสันคันนี้คือ NISSAN ALMERA นะครับผม Eco Car สายประหยัดนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย ทรงสปอร์ตหรูๆ ราคาไม่แพงแค่แสนกว่าบาทนะครับผม ได้เป็นตัวท็อปสุดเข้าศูนย์ตลอดด้วยนะครับผม มีประกันชั้นหนึ่งถึงปลายปี 67 เลยนะครับผม รถคันนี้นะครับ ปี 2012 ไม่เคยติดแก๊ส เป็นตัวท็อปสุด รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับผม สีสันบอดี้ทรงสวยนะครับผม บอดี้ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำเป็นจมน้ำ สีสันเงาฉ่ำทั้งคัน ขัดเคลือบให้ครบหมดแล้วนะครับ อาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้น แต่ถ้าใครซีเรียสสามารถไปเคลมประกันเล่นได้เลยนะครับ ประกันอยู่ยันปลายปีไม่ระบุผู้ขับขี่ด้วยนะครับผม รถนะครับเข้าที่ศูนย์บริการตลอด ยางเลือกเป็นของมิชลินปี 2021 ดอกยังหนา ใช้งานได้อีกหลายกิโลเลยนะครับผม เจ้าของนี่ดูแลรถอย่างดี คันนี้ไมล์วิ่งมาแค่ 110,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นตัวท็อปสุด ไม่เคย service ที่อู่นอกนะครับ เจ้าของดูแลรถอย่างดี service ศูนย์ทุกระยะนะครับผม แม้แต่ซ่อมบำรุงเล็กๆน้อยๆก็เข้าศูนย์ตลอด กุญแจเป็นแบบ keyless นะครับ ไม่ต้องไขสตาร์ทนะครับ ใส่กระเป๋าไว้กดปุ่มสตาร์ทได้เลย แอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้าง ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เจ้าของเก่าทำเบาะหนังลายข้าวหลามตัดมาเพิ่มความเป็นสปอร์ตนะครับ จอเปลี่ยนของ Pioneer มาให้ด้วยนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน พวงมาลัยมีmultifunction นะครับผม มีแอร์แบ็กที่พวงมาลัยและแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้าง เดี๋ยวผมขออนุญาตลองให้ดูเลขไมล์ก่อนนะครับ นี่นะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่ไหนล่ะ วิ่งมาที่ 115,700 กว่ากิโลนะครับผมนี่นะฮะไมล์แท้ๆนะครับ เข้าที่ศูนย์บริการตลอดมีจอของ Pioneer มาให้ด้วยนะครับผม นี่นะฮะภายในกว้างขวางนั่งสบายรถไซส์ไม่เล็กนะครับ ไซส์ใหญ่ ผมว่าใหญ่กว่า Vios อีกนะครับ ยาวกว่า Vios อีกนะฮะนี่นะฮะด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายแน่นอนนะครับผมนี่นะผมขึ้นไปนั่งให้ดูนี่นะครับ ผมสูง 176 นะครับ น้ำหนักประมาณ 80 โล กว้างนะครับเนี่ยยังให้เด็กวิ่งไววิ่งมาได้เลยนะฮะกว้างขวางจริงๆนะครับผมเป็นรถอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันกับเครื่อง 1.2 นะครับผมที่ไซส์ขนาดกว้างขวางนั่งสบายแน่นอนนะครับผมฝากระโปรงท้ายสามารถเปิดผ่านรีโมทได้ด้วยนะฮะฝากระโปรงท้ายสามารถเปิดผ่านรีโมทได้ด้วย และด้านหลังนี่คือจุๆเลยนะครับ ใส่ของเข้าไปได้เยอะมากๆนะครับ ใส่ถุงก๊อฟได้กว้างขวางจริง ๆ นะครับผม หลุมอะไหล่ สวยงามนะครับผมยางอะไหล่มีมาให้ครบนะครับ ไม่เคยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับ ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับรถเดิมๆนะครับ ผมนี่นะฮะฝากระโปรงก็เดิมจากโรงงานนะครับจิกนิ่มเลยนะฮะ สวยงามจริงๆนะครับผมราคาเบาๆนะครับ แค่แสนกว่าบาทได้รถปี 2012 ไปใช้งาน ได้รถตัวท็อปสุดไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ เครื่องยนต์กันบ้างนะครับผม สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม เครื่องนี่เดินนิ่งเงียบเลยนะครับผมนี่นะฮะเครื่องเดินนิ่งเงียบเลยนะครับผม สีขาวนวลสะอาดสะอ้านนะครับผม สวยงามนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆสะอาดสะอ้านคานเดิมจากโรงงานไม่มีชนหนักตัดต่อวิเคราะห์จมน้ำแน่นอนเพจเดิมจากโรงงานฝากระโปรงเดิมจากโรงงานตานิสสันยังอยู่นะครับผมเครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับผม รถโดยรวมสวยงามพร้อมใช้งานแน่นอน เอาไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ถ้าใครซีเรียสเรื่องสีไปเคลมประกันชั้นหนึ่งได้สบายๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ ภายในนี้กว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะครับ แม้จะเป็นรถ Eco Car นะครับผม NISSAN ALMERA นะครับ เป็นรถที่คนนิยมใช้งานมากนะครับ เพราะว่าราคาไม่แพงไม่จุกจิก ค่า maintenance ก็ไม่แพงนะครับ และยังได้รถปีใหม่ๆ และมีความประหยัดน้ำมันกับเครื่อง 1.2 นะครับ กว้างขวางนั่งสบาย ทรงสปอร์ตดีไซน์สปอร์ตแบบซีดานนะครับผมนี่นะฮะ ใครที่อยากได้นะครับ คันนี้นะครับ ราคาแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ มีประกันชั้นหนึ่งได้รถมือเดียวเข้าศูนย์ตลอด book service ทุกอย่างอยู่ครบ และยังเป็นตัวท็อปปุ่ม push start นะครับผม ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ ราคานี้จัดให้ในราคาเบาๆแค่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2นะครับ กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการ slide on หรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับ รถที่ร้านขายเงินสดทุกคันนะครับ ไม่มีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ ขายเงินสดทุกคันไม่มีบริการจัดไฟแนนซ์ อยากได้รถอยู่ต่างจังหวัด ไม่สะดวกมาดูต้องมัดจำทุกกรณีนะครับ ถ้าไม่มัดจำไม่ส่งนะครับ อยากมาดูมาดูที่หน้าร้านได้เลยนะครับ ในกรณีที่ไม่อยากมัดจำนะครับผม นี่นะฮะขับขี่ดีจริงๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมนี่นะครับ ทางเข้าไปร้านเราศาลาธรรมศพซอย 26 นะครับผมมีหน้าร้านชัดเจนแน่นอนนะครับ ใครที่อยากได้รถดีๆแบบนี้นะครับ ผมคัดพิเศษมาให้เลยนะครับ ลูกค้าไปออกป้ายแดงใหม่นะครับ ผมจึงนำคันนี้มา ให้เรานะครับ เอามาให้พี่ๆ FC ชาวอายุธคาได้นำไปใช้บริการกันต่อนะครับ ผมยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ราคาต่อรองแต่พอนิดเดียวนะครับ ผมเหนื่อยในการรีวิวมากเลยนะครับผมเสียงหอบเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะนี่นะฮะใครที่อยากได้ก็ฝากกันไว้ด้วยครับกับ NISSAN ALMERA ตัวท็อปสุดมือเดียวป้ายแดงออกห้าง มีประกันชั้นหนึ่งยางใหม่เข้าสู่ตลอดใหม่น้อยๆ แบบนี้นะครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับหน้าร้านมีชัดเจนนะครับผมนี่นะฮะหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ